กทม.ชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ 7 สิงหาคมนี้ นายอรรถพร สุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ ณ บริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อปลุกจิตสำนึกและกระตุ้นเตือนให้ผู้มีสิทธิ์ตระหนักและเห็นความสำคัญของการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคม 2559 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนในพื้นที่กว่า 400 คนร่วมเดินรณรงค์ สำหรับกิจกรรมการเดินรณรงค์พร้อมแจกสื่อประชาสัมพันธ์แบ่งเป็น 4 เส้นทางดังนี้ เส้นทางที่ 1 ประชาสัมพันธ์บริเวณฝั่งเกาะพญาไทประกอบด้วยผู้อำนวยการเขต ผู้บริหารหน่วยงาน ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนกิ่งเพชร โรงเรียนศรีอยุธยา โรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัย กรมแพทย์ทหารบก กองพันทหารสื่อสารที่ 12 รักษาพระองค์ สน.พญาไท อปพร และเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราชเทวี เส้นทางที่ 2 ประชาสัมพันธ์บริเวณโดยรอบเกาะดินแดง ถึงวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพนิชยการ ประกอบด้วย วิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพนิชยการ นักศึกษาวิชาทหาร อปพร เขตราชเทวี เส้นทางที่ 3 ประชาสัมพันธ์โดยรอบเกาะพหลโยธิน ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการเจ้าพระยา กองพันทหารสารวัตรที่ 11 รักษาพระองค์ นักศึกษาวิชาทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษา และอปพร เขตราชเทวี และเส้นทางที่ 4 ประชาสัมพันธ์บริเวณโดยรอบเกาะราชเทวี ประกอบด้วย โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย นักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ นักศึกษาวิชาทหาร และอปพร เขตราชเทวี
ก็จะมีแบ่งเป็นทั้งหมด4สายนะครับ โดยส่วนมากก็จะเดินบริเวณจากจุดศูนย์กลางคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ส่วนหนึ่งก็เดินรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อีกส่วนหนึ่งก็จะเดินแยกออกไปจากสายต่างๆ จากอนุสาวรีย์ออกไปในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ บริเวณชุมชนต่างๆ และผู้ที่ผ่านไปผ่านมาด้วย ก็มีการแจกนะครับ แจกแผ่นพับ แจก เอกสารรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงในวันที่ 7 สิงหาคมนี้รวมทั้ง รายละเอียดหรือสรุปของร่างรัฐธรรมนูญว่ามีสาระสำคัญอย่างไร เพื่อจะให้ความรู้ประชาชนด้วยนะครับว่าให้ศึกษาดูว่าร่างรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไร แล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์ในการออกเสียง นะจะรับไปรับก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ อันนี้ก็เปิดกว้างไป เป็นสิ่งที่จะทำให้ประชาชนได้รับทราบกัน โดยเฉพาะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผู้คนหนาแน่นนะครับ ผ่านไปผ่านมาหลายแสนคนในแต่ละวันเนี่ยผมเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จและทำให้พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ตั้งได้รับทราบ แล้วก็ได้มีความรู้มากขึ้น แล้วก็รวมทั้งจะได้มาออกเสียงประชามติด้วยวันที่ 7 สิงหาคมนี้ครับ
แทนความห่วงใยจากใจฉัน